โอกาสให้ประชาชนเนี่ย เมื่อถูกตรวจแล้วเนี่ยท่านก็สามารถ ถ่ายวิดีโอได้ดูการทำงานตำรวจด้วยนะครับ เพื่อเป็นการตรวจสอบซึ่งกันและกันนะครับ ประชาชนมีสิทธิ์ที่จะตรวจสอบการทำงานของตำรวจด้วยครับ
วันนี้เป็นการสาธิตการตั้งจุดตรวจต้องการให้ด่านตรวจเนี่ยโปร่งใสตรวจสอบได้มีมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศแล้วก็อยากรับฟังความคิดเห็นควรจะเพิ่มเติมส่วนไหนให้มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้นไหม
เมื่อเข้ามาที่จุดตรวจนะครับ จะมีการเรียกตรวจเบื้องต้น สังเกตพฤติกรรมของผู้ขับขี่เบื้องต้น ว่ามีอาการมึนเมาหรือมีพฤติกรรมต้องสงสัยที่มีการกระทำความผิดหรือไม่นะครับ โดยไม่จำเป็นที่จะต้องมีการเรียกตรวจค้นยานพาหนะทุกคัน
อ่าตรงนี้เป็นจุดตรวจแอลกอฮอล์และป้องกันอาชญากรรมนะครับพี่ครับเดี๋ยวรบกวนพี่ เบาเสียงนิดนึงนะครับ แล้วก็แสดงระยะขับขี่นะครับ แล้วก็ตรวจสอบแอลกอฮอล์เบื้องต้นนิดนึงนะครับพี่ครับ เบื้องต้นนะครับพี่มีแอลกอฮอล์ในร่างกายนะครับเดี๋ยวรบกวนพี่ชิดทางด้านซ้ายนะครับ เพื่อตรวจสอบตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ในการขอเรียกตรวจค้นเจ้าหน้าที่จะมีการบันทึกภาพเคลื่อนไหว แล้วก็มีการบันทึกในเรื่องของภาพถ่ายต่างๆ ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความโปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้ครับ
เรามีกล้องวงจรปิดทุกเคลื่อนที่หมดเลยครับเห็นการปฏิบัติตลอดเวลาและสามารถเอาเทปมาดูได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องการทุจริตผมว่าน่าจะหมดไป
เคลื่อนไหว
เจ้าหน้าที่ผู้ตรวจวัดแอลกอฮอล์จะใช้เครื่องตรวจวัดแอลกอฮอล์แบบที่มีมาตรฐานสอบเทียบค่า calibrate เรียบร้อยนะครับทำการตรวจวัดนะครับ ซึ่งก็จะมีการบันทึกข้อมูลนะครับ ไว้เป็นขั้นตอนและมีการบันทึกภาพเคลื่อนไหวและวิดีโอไว้ด้วยเช่นกันครับ จะต้องมีการแกะหลอดที่จะต้องใช้เป่าเนี่ยต่อหน้านะครับ และมีการแจ้งให้ทราบทุกครั้งว่าหลอดที่ใช้ในการเป่าเนี่ยเป็นหลอดใหม่
การตรวจเนี่ยก็ต้องมีการบันทึกข้อมูลการตรวจผลจากการตรวจว่า ในเครื่องมันจะระบุว่าตรวจไปกี่ครั้ง แล้วก็ปริมาณแอลกอฮอล์เท่าไหร่นะครับ หัวหน้าจุดตรวจก็ต้องรายงานผู้กำกับเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ จะให้ถ้าเกินเราก็ต้องมีการดำเนินคดี ก็จะตรงกับหลักฐานที่ได้รายงานนะครับ โอกาสที่ทุจริตก็จะตัดช่องโหว่ในเรื่องนี้
ตัวเนี้ยมันจะเป็นบลูทูธมันจะเชื่อมต่อกัน จะมีเวลามีอะไรบอกมี ปริมาณค่า ศาลจะใช้ตัวเนี้ยในการ ดำเนินคดีต้องมีใบ calibrate ด้วย คือใบตัวนี้จากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับ ว่าได้มีการเครื่องเนี้ยมันมันผ่านการตรวจสอบมันเป็นเครื่องของเจ้าหน้าที่รัฐ
การตรวจค้นประวัติบุคคลนะครับ จะมีการจัดเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนนะครับดำเนินการตรวจสอบประวัติด้วยความแม่นยำผ่านระบบการตรวจสอบอาชญากรรมโดยระบบ Crime on Mobile ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อมีการเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับหัวหน้าจุดตรวจจะต้องรายงานผลให้กับผู้บังคับบัญชาทราบนะครับจัดทำระบบเก็บไฟล์ข้อมูลภาพเคลื่อนไหวในการตั้งจุดตรวจวัดแอลกอฮอล์เป็นเวลาสามวันเป็นอย่างน้อยนะครับ
สาเหตุของการที่จะต้องตั้งคือสถิติอุบัติเหตุ หรือว่าสถิติที่มีการดำเนินคดีเรื่องเมา จุดเสี่ยงคือสถานที่นั้นอาจจะมีสถานบริการหรือมีร้านอาหาร การอนุมัติก็ต้องให้ผู้บังคับการในพื้นที่นั้นเป็นคนอนุมัติแผนนะครับ เมื่อท่านผบตรออกเป็นมาตรฐานแล้วเนี่ยด่านต่างจังหวัดถ้าใครยังอุปกรณ์แผงตั้งด่าน ถ้าไม่มีมาตรฐานก็ยังตั้งไม่ได้นะครับ